ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง สวัสดี <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะฮัตตะกลับมาตะกันค่าบูเซลพี่น้อง แจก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 มื้อนี้อันพอดีเจสสิก้ามาพี่น้องอัน เจสสิก้ามาหลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าหังบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเมื่อวานนี่อัน ก็พากันไปอันตลาด car boot sale เนาะเมื่อวานเจสสิก้าไปอัน ไปขายของพี่น้องก็ลืมเฮ็ดวิดีโอ เพราะว่าอันคนมาขายหลายแห่งเนาะหมู่บ้าน คนมาขายหลายบัดนี้อัน นี้ where my wallet
And
บัดนี้อันข้อยก็เลยบ่มีเวลาสิมาถ่ายวิดีโอนะพี่น้องค่าแต่ยากอัน เลาะหาซื้อของ <laughs> มื้อนี้อันพอดีเจสสิก้ากลับมาอันสองสามมื้อพี่น้องมางานวันเกิดพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นเกิดวันที่3เจสสิก้าก็เกิดวันที่10มาเอาของขวัญซะไป มาเอาของขวัญวันเกิดแล้วก็มื้อนี้วันอาทิตย์ก็สิเมื่อเนาะขี่รถ ตอนทุ่ม15พี่น้องทุ่ม15ขึ้นรถไฟ เมื่ออันนิวคาสเซิลเนาะพี่น้องเนาะกับเมื่อ อันเก็บสิพากันไปกินข้าวพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พากันไปกินข้าวแอนดี้
Bad.
Time to go.
Let's go then. What are you waiting for?
หาอยู่รถแล้วพี่น้อง ฮัลโหลเจสสิก้า say hello.
Hello.
Hello. Anyone? Hello.
สิบอันขายของได้เยอะไหมน่ะ ไปไม่ถือขึ้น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  เจสสิก้า ลูกสาวน้อยๆค่อย อากาศดีดีเจสสิก้าดู Sunshine the first day
Yeah.
for month.
Yeah, it's really nice.
สบายพี่น้องเจสสิก้าหายดีหรือยังลูก Are you better?
Yeah.
Say hello ท่านผู้ชมหน่อย What you want to say?
Hello.
How are you? สบายดีไหม
Yeah, I'm good.
University เป็นไงบ้าง
Good.
How's university? You have new friend yet?
Yeah.
ยากไหมลูก hard or not?
Yeah.
Daddy wanna join? Where daddy? We cannot see anything here.
Yeah, it's quite dark.
อืม กลับมาเมื่อวานเลยครับไปขายของ โอ้ยฮ้อน
Say something.
Too hot. I think it's not here. Cannot see anything. เดี๋ยวค่อยคุยกันพี่น้องไปฮอดก่อน เห็นแตะดาก เห็นแตะดากเลยดี พี่น้องมารอเจสสิก้าไปซื้อของขวัญให้พ่อเพิ่น กับอันผู้บ่าว จักสิซื้อหยังล่ะบ่จัก คนกะค่ำเลยเด้นี่ ลินคอนยามมื้อแลง Daddy wanna โอ้ย Matthew, you wanna go? ขี่เรือไหมแต่ที่ไปคนเดียวนะ แต่ที่ไปคนเดียวนะติติ จะเข้าเฟรมติ
Did Jessica find out if you pay by cash or card? Because they card over there.
อ๋อ Jessica
Nice 50.
Jessica say if they pay cash a card, she can do it and you give her cash.
Okay.
ไปที่ไรซิตี้เดิน
Oh, wow. Man. Thank you.
Oh, I've got to take the tag off.
Okay. £1.99. No, that would have been expensive for them.
There you go.
Cheers. Thank you.
เอา I stop video before. I so silly. Not nothing. Andy,
Got a present for me.
can you cut the Jessica one more time?
Oh, wow, what a great present. Happy birthday. Thank you.
<laughs> I stop video by accident.
Can't pay by card, no, but I can pay.
Yeah, I'm not paying.
Okay. Okay.
Okay.
Are we ready?
Yeah. What time they get it now นั่น
10 minutes early. Oh,
Oh, cool. I like those lovely newspaper ones. <laughs> This is a bad arrangement. How does Matthew need to stay open?
ไม่ถือเสีย ไม่ถือเสีย Why not? Why ไม่ถือ too shy?
Well, I'll say goodbye now. Nice to see you very briefly. Guys.
Yeah.
Yeah. April. Nice going back, yes.
Oh,
Oh, I love you so much. I'm gonna miss you forever and ever and ever. I do, really.
<laughs>
Okay. You stick in, yeah?
อันนี้
Bye bye.
Bye ลูก Look after yourself.
Okay.
Make sure not sleep too late.
Yes.
ปิดรถให้ daddy หน่อย
Yeah, I will after.
มีสองกระเป๋าเหรอ
Yeah.
เอาของหมดหรือยังลูก
Yeah.
In the car ไม่มีเหรอ
Yeah, it's
Yeah, okay.
Where is it then? เอาแอนดี้
There's no problem. Maybe somebody's stuck in the field.
มาสรุปให้ฟังพี่น้อง <laughs> มาสรุปให้ฟังว่าเกิดอีหยังขึ้นเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่อันกับพากันไปกินข้าวพี่น้องไปกินข้าวบัดนี้กลับมาก็ไปส่งเจสสิก้าไปอันขึ้นรถไฟนำแล้วก็กินแวะกินข้าวเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่บัดนี้กลับมา ก็เห็นเฮลิคอปเตอร์พี่น้องเขาว่าเอาเฮลิคอปเตอร์ตัวนั้นมันก็อันบ่บินไปไสเนาะคือยืนคืออันบิน ไอ้หมุนอยู่แนวนั่นเนาะพี่น้องหมุนแบบว่าหมุนคือจังสิลงอันจอดอะนะพี่น้องเขาว่าเกิดอีหยังขึ้น เพราะว่าพ่อน้องเจสสิก้าเพิ่นว่าอันมันก็หมุนมันก็ไปอยู่แต่ว่าเธอแนมบ่เห็นเพิ่นว่ามันบ่แม่นก็เถียงเนาะมันบ่แม่นเพิ่นว่าบัดนี้อันเขาก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายบ่ทันน่ะนะพี่น้องก็ตอนแรกก็คาแต่เบิ่งอยู่นะว่ามันเป็นหยังคือหมุนอยู่ลื่นๆอยู่อันเฮลิคอปเตอร์อันนี้ค่อยว่าจังซี่เนาะ บัดนี้สักพักหนึงพี่น้องมันลงแหมลงหม่องหมู่บ้านไอ้ Sturton by Stone จังซี่น่ะ ข้อยก็เลยให้พ่อน้องเจสสิก้าแล้วจอดรถเบิ่งว่ามันเกิดอิหยังขึ้นพ่อน้องเจสสิก้าบ่แม่นอัน เขาอันคนหนีอันออกจากคุกบ่ <laughs> ระหว่างสิเนาะข้อยก็บ่ฮู้เด้พี่น้องว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะแบบว่าคล้ายๆว่าอัน เครื่องบินลงจอดอยู่หมู่บ้าน Sturton by Stone นะพี่น้องเพราะว่ามันแนมเห็นว่าลงจอดอยู่หั่นเนาะ หม่องไอ้ Sturton by Stone มันสิมีสนาม มันมีสนามไอ้หม่องจอดเฮลิคอปเตอร์ได้อยู่เด้พี่น้องแต่ละหมู่บ้านมันสิมีสนามกว้างๆอยู่เนาะมันสามารถจอดได้นะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังอาจสิคนป่วยบ่ฮึอิหยังก็บ่จักพี่น้องเมื่อวานบ่จักอีหลีเนาะ พากันไปกินข้าวเมื่อวานนี่ไปกินข้าวแม่ทิวก็โอ๊ยอายแฮงบ่อยากเข้ากล้องเพราะว่าอัน หมู่ <laughs> ไปถามแมทธิวนะว่าเป็นหยังแมทธิวคืออายแต่คือบ่อยากเข้ากล้องจั่งซี้นะ เธอว่าอันหมู่เธอน่ะ ทั้งห้องเลย <laughs> ทั้งโรงเรียนเลยว่าซั่นว่าทั้งโรงเรียนเลยน่ะอันฮู้จักเพิ่นเบิดว่าซั่นพี่น้อง ก็คงสิแบบว่าอันเห็นเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดหยังก็สิถามจั่งซี้เนาะก็สิถามก็สิล้ออิหยังกันจั่งซี้นะพี่น้องเธอก็เลยบ่อยากเข้ากล้องเข้าเฟรมจั่งซี้เนาะเพราะว่าเขาก็เฮ็ดวิดีโอมา เฮ็ดวิดีโอมาก็สิบ่แม่นสิ7-8ปีแล้วบ่พี่น้องตั้งแต่พ.ศ. 18พู้นเนาะพ.ศ. 18 19 20 21 22 23 24 25 18ปีเลยเด้พี่น้องเฮ็ดวิดีโอก็ วิวบ่หลายดอกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆก็บ่ได้ซีเรียสหยังเนาะก็มีความสุขในการเฮ็ด ช่วงหลังๆมามันก็บ่ค่อยสำบายแหน่จักหน่อยเฒ่ามาแล้วแล้วก็โรคนั้นโรคนี้ก็เลยซีเรียสแหน่จักหน่อยก็ เฮ็ดน้อยลงแต่กี้เฮ็ด2-3ช่องพู้นเด้พี่น้องช่องภาษา อันไทยช่องภาษาลาวช่องเจสสิก้าเฮ็ดจั่งซี้เนาะมีคนแนะนำให้เฮ็ดอันอิหยังล่ะ ASMR บ่เฮ็ดบ่ต้องเว้าเฮ็ดให้มีเสียงเอาจั่งซี้นะเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ต้องให้มีเสียงจั่งซี้นะ หลังๆมาก็บ่ค่อยสำบายเนาะพี่น้องคิดบ่สำบาย นู่นนี่นั่นแหน่เนาะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายจากอันคนกลางคนสิกลายเป็นผู้เฒ่า <laughs> ผมหงอกตอน48พี่น้อง48 49ผมเริ่มหงอกเนาะตอนนี้ก็หงอกยาวอะไรเด้พี่น้องหงอกยาวก็หลายเขาก็สิบ่ย้อมผมเด้พี่น้องเขาก็สิปล่อยให้มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ก็ช่วงหลังๆมาก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องเขาก็พยายามสิเฮ็ดอยู่ดอกมันบางเทื่อมันบ่มี energy เด้พี่น้องบางเทื่อเนาะเมื่อวานนี้ อันก็ไปอันซื้อของอยู่ อันแฮมเวลจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอัน กลับมาก็พาเจสสิก้าไป อิหยังล่ะไปอันกินข้าวละตามที่เห็นเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องมาสรุป <laughs> ยอด หมุนอยู่หมุนอยู่บนคางพี่น้องก็จับเอาโทรศัพท์ข่อยสิมาเฮ็ดเวียกนะสิมาพับผ้าพับแพร รีดผ้าได้มื้อนี้วันจันทร์เนาะแมทธิวก็ว่าบ่ค่อยสำบายเพิ่นว่า บ่สำบายปานใดแมทธิวอันก็เลยบ่ได้ให้ไปโรงเรียนมื้อนี้ก็พักหนึ่งมื้อ พักเป็น3มื้อพุ่นเด้แมทธิวมื้อนี้เนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามสิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ